ก็ได้มีการขึ้นไปตรวจสอบนะ
ค่ะ
ที่อาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะมีทางมหาดไทย นะ นะอธิบดีกรมโยธารัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณซาบีดา
ค่ะ
ไทยเศรษฐ์นี่ไปเองเลยฮะแล้วก็มีนายกสภาวิศวกร
อืม
อาจารย์ธเนศวีระศิริ นะเข้าไปดูอาคาร เอ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเพราะมีหน่วยราชการหลายหน่วยนะฮะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวลองฟังรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะฮะ
ก็ได้มีการประชุมหารือกันนะคะ ก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้อาคารนะคะว่า เนื่องจากว่ามี after shock แต่ว่าในขนาดไม่รุนแรงไม่ส่งผลไม่ส่งส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแข็งแรงของอาคาร ซึ่งทางอาคารเนี่ยก็มีการตรวจสอบโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตั้งแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโดยอาจารย์ธเนศนะคะดิฉันขอยืนยันว่า after shock ที่เกิดขึ้น สิบห้า ครั้งในเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ มีขนาดเล็กมาก ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงของอาคารตึกนี้
ส่วนอธิบดีฮะท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองคุณพงษ์นราเย็นยิ่ง
โมงยี่สิบแปด
ก็ยืนยันนะครับ
เกิดแผ่นดิน
ว่า after shock เนี้ย
นะครับเกิดขึ้น
ประเทศไทยเนี่ยมันไม่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ค่ะ
นะซึ่ง
แต่ผู้ใช้อาคารอาจมีความรู้สึกกลัว
ก็มีการ ในส่วน นะครับก็
เพราะว่าตกค้างมาแล้วก็มาเจอกับรอยแยก
อาคาร
อืม
ที่ตนเองไม่เคยเห็น
จะเหมือน
นะก็เป็นไปได้ครับ
มีการ
นะ แล้วก็กรณีนี้เนี่ยก็เป็นที่กล่าวขานกันนะวันนี้นะตลอด
ค่ะ
สายแต่มันมีหลายจุดนะหลายอาคารนะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลข้อเท็จจริงข่าวสารเนี่ย สะท้อนเลยว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้
ใช่
คือจุดที่ค้นหาและกู้ชีวิตอันนั้นเป็นภารกิจสำคัญ
ค่ะ
แต่จุดอื่นๆเนี่ยเป็นภารกิจเรื่องนี้
ค่ะ
ข้อมูลข่าวสารจุดไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัยสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงรวมไปถึงการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ตรงนี้รัฐบาลควรเร่งให้ความสำคัญนะ